เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่อยู่ที่พระธาตุดอยตุงนะซึ่งอยู่ที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายวันนี้ก็จะได้มาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ดสิบเอ็ด ของฉบับมหามกุฏในวิชาชีวิตตอนที่ สองร้อยเก้าสิบหกนะซึ่ง ชีวิตคนเรานั้นเนี่ยก็ปรารถนาในเรื่องของความสุข ความสำเร็จนะในการดำรงชีวิต ถ้าเป็นไปได้มีฐานะ นะมีทรัพย์สินเงินทองที่จะพอจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสะดวกสบายเนี่ย มันก็เป็นความสุขถือว่าเป็นบุญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้ทรงตรัสไว้เลยว่า คนที่ได้ใช้จ่ายทรัพย์เนี่ยนะ มีบุญนะเหมือนประมาณว่ามีบุญมากกว่าคนหาทรัพย์อ่ะนะเพราะนั้น เป้าหมายชีวิต นะที่เราปรารถนาคือความสุขและความสำเร็จเนี่ยเพราะฉะนั้น ความสุขนั้นจึงเป็นแรงจูงใจนะของ ทุกการกระทำที่เรากระทำนะเพราะว่า ใครๆก็ปรารถนาความสุขทั้งนั้นเพราะฉะนั้นในรูปแบบของการใช้ชีวิตที่จะทำให้ เกิดความสุขได้นะก็คือ การ ดำรงตนนะ ใน ทางสายกลางนะการ ที่มีความภาคภูมิใจในคุณค่าของ ชีวิตที่เราได้เกิดมานะภาคภูมิใจใน การงานทั้งหลายในอาชีพทั้งหลายที่เราได้กระทำ หรือแม้แต่ความผูกพันฉันมิตรนะระหว่างเพื่อนฝูงนะที่เป็นสายสัมพันธ์ที่ดี หรือความผูกพันนะโดยสัญชาตญาณนะในกับพ่อแม่ หรือการได้รับสิ่งที่เป็นความรู้อันประเสริฐจาก ครูบาอาจารย์เหล่านี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้เป็น สภาวะแห่งความรู้สึกของความกตัญญูกตเวทีที่เขาเรียกว่าการสำนึกรู้คุณต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นในการเข้าถึง จิตใจ ภายในของเราเพราะว่า ชีวิตเรานั้นประกอบไปด้วยกายและใจถ้าหากว่าการออกกำลังกายนะคือการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยนะ การสงบจิตใจนี่แหละก็คือการออกกำลังจิตเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นการเข้าถึง ความรู้สึกภายในจิตใจความมีเสถียรภาพของชีวิตมีความมั่นคงในชีวิตที่เราพึงจะได้มีความ ใส่ใจในสุขภาพใส่ใจใน จิตใจนะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็น ความสมบูรณ์แบบของเป้าหมายของชีวิตที่เราปรารถนา ความสุข ซึ่งมนุษย์เราก็ พยายามที่จะสรรหาวิธีที่ดีที่สุดในการดำรงชีวิตวิธีที่ดีที่สุดในการทำงานหรือวิธีที่ดีที่สุดในการ ศึกษาเล่าเรียนนะ บางทีความทรงจำเก่าๆนะที่เราประสบความสำเร็จมาเช่นเรียนจบมารับปริญญามาหรือแม้ว่าการทำงานใดๆที่แบบว่า เอ่อ ผู้อื่นเกิดความรู้สึกขอบคุณหรือชมเชยเนี่ยบางทีมันก็เป็น เป็นเป็นเป็นความทรงจำนะเป็นความทรงจำที่ดีเป็นสายสัมพันธ์ที่ดี ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะวันนี้ก็พอดีหลวงพี่เองก็มาที่อำเภอแม่สายพอดีพระสหธรรมิกที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยท่านต้องการที่จะทราบถึงว่า สิ้นปีท่านจะพาญาติโยมจากประเทศอินโดนีเซียมา ที่แม่สายแล้วก็ว่าจะข้ามไปฝั่งพม่าก็เลยให้หลวงพี่มา สอบถามว่า จะต้องใช้ค่าธรรมเนียมค่าผ่านแดนเนี่ยคนละเท่าไหร่นะ หลวงพี่ก็ ให้ลูกศิษย์ มากับลูกศิษย์และลูกศิษย์ไปถาม ก็พอดีเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็บอกว่าอ๋อ เราให้ข้ามได้เฉพาะคนไทยนะคนไทยเอ่อแต่ว่าคนต่างชาติเนี่ยแม้แต่ลาวยังไม่ได้เลยที่จะผ่านแดนนี้เพราะว่าประเทศพม่าเขายังไม่สงบเพราะนั้นผ่านแดนนี้ไม่ได้แต่คนไทยก็เก็บแค่สามสิบบาทต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พระสหธรรมิกที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยขอความช่วยเหลือหลวงพี่มาในเรื่องการทราบข้อมูลที่จะได้พาญาติโยมไปเที่ยวอีกฝั่งแต่คงเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าด่านคงไม่เปิดอีกกรณีก็คือเอ่อท่านจะทราบราคาของการแกะ สลัก พระสาวกคือพระอุปคุตนะหน้าตักยี่สิบแปดนิ้วก็ให้หลวงพี่มาสอบถามที่อำเภอแม่สายหน่อยเพราะว่าที่แม่สายนี้จะเป็นแหล่งของโรงงานแกะสลักพระ ซึ่งวันนี้หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสเจอกับเจ้าของโรงงานก็คุยคุยกันก็บอกว่า ก็ถามเขาเป็นความรู้นะว่าช่างฝีมือของ ของการแกะพระเนี่ยในแม่สายเนี่ยก็เห็นเขาแกะมาสวยมากในหลาย ๆ หลายๆองค์นะเขาบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นชาวเป็นคนไทยใหญ่หมายว่าคือเป็นคนเป็นคนที่เกิดในประเทศไทยแต่เป็นเชื้อสายไทยใหญ่ นะที่ที่เขามีความศรัทธานะในพุทธศาสนา ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ ก็เลยได้มามาได้มาที่แม่สายมามาสอบถามราคาให้เพื่อนด้วยพระเพื่อนด้วยเพราะว่าหน้าตักยี่สิบแปดนิ้วเขาก็บอกว่าแกะสลักก็ค่าแกะสลักก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่นบาทแต่ว่าต้องมัดจำก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลวงพี่จะได้ ก็จะได้แจ้งให้กับพระเพื่อนนะวันนี้ก็ช่วยๆกันเพราะว่าเป็นสายสัมพันธ์นะที่มีอะไรก็ ช่วยเหลือกันอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะแม้แต่ในเรื่องราวที่องค์วันนี้ในพระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ดสิบเอ็ดนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวในเอ่อ เอ่อ เรื่องราวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลก่อนๆองค์เพราะว่าในที่เราสืบค้น นะในพระไตรปิฎกก็จะมีอยู่ยี่สิบแปดพระองค์ตั้งแต่พระตัณหังกรพุทธเจ้าเป็นต้นไล่มาจนถึงองค์ที่ยี่สิบแปดองค์ปัจจุบันก็คือพระโคตมะพุทธเจ้านะในพระไตรปิฎกเล่มนี้วันนี้ที่จะหลวงพี่จะได้กล่าวก็เป็นเรื่องราวของเอ่อ เรื่องราวในสมัยพระวิปัสสีพุทธเจ้าในสมัยของพระอโนมัทสีพุทธเจ้านะแล้วก็ในสมัยของพระปทุมุตตะพุทธเจ้า นะซึ่งก็จะมีภาษาวกของพระองค์ในยุคนั้นๆเนี่ยเช่นในยุคของพระวิปัสสีพุทธเจ้าก็จะมีพระ เอ่อเอกันชลิกะนะในเอกันชลิกะ เอ่อเถราประธานะซึ่งเป็นเรื่องราวที่สรรเสริญ พระปัสสี พุทธเจ้าว่าพระองค์นั้นเนี่ยเป็นผู้ฝึกผู้ที่ยังไม่ได้รับการฝึกหรือแม้แต่พวกเจ้าลัทธิต่างๆนะครับซึ่งพระเอกันชลิกะเนี่ยก็มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระวิปัสสีพุทธเจ้าก็กระทำอัญชลี นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ นะเอ่อ พี่อ่านให้ฟังนิดนะ เอกันชลิกะเถราประธานะนะที่เป็นถ้อยคำของพระเอกันชลิกะเถระว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระนามว่าพระวิปัสสีนะพระวิปัสสีพุทธเจ้านะ ทรงเป็นนรชนผู้แก้วกล้าเป็นผู้นำที่วิเศษทรงฝึกผู้ที่ยังไม่ได้รับการฝึกนะผู้เป็นเจ้าลัทธิมีพระปรีชามากเห็นแล้วมีจิตเลื่อมใสมีใจสมนัตนะได้ประคองอัญชลีคือได้กระทำการอัญชลีพระ วิปัสสีพุทธเจ้านะหรือในเรื่องราวในยุคของพระอโนมัทสีพุทธเจ้านะ ใน ถ้อยคำนะที่พระ ภักกุละเถระนะซึ่งก็อยู่ในพระกุละเถราประธานะนะว่า ในภัทรกัปที่ประมาณไม่ได้เนี่ยพระ ภักกุละเถระเนี่ยได้ทำความดีพยายามที่จะเผากิเลสนะเพื่อให้ พ้น ถอนภพชาติอาสวะสิ้นไปนะและการที่ท่านมาสู่สำนักของพระอโนมัทสีพุทธเจ้านั้นเนี่ยก็เป็นการมาดีแล้วเหล่านี้เป็นต้นไม่หลงทางนะก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ นะ ว่า ด้วยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งการ ในกัปอันประมาณไม่ได้แต่ภัทรกัปนี้เราได้ทำกรรมอันใดไว้ในครั้งนั้นเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพได้หมดแล้วอาสวะทั้งปวงสิ้นไปแล้วการที่เราได้มาในสำนักพระพุทธเจ้า ของเราเป็นการดีแล้วหนออันนี้ก็เป็นยุคของพระอโนมัทสีพุทธเจ้า ส่วนในยุคของพระปทุมุตตะพุทธเจ้าก็เป็นถ้อยคำที่พระพิลาเอ่อ พระ พิลาลิ ทายกนะ พิลาลิทายกนะในเอ่อพิลาลิทา ยกเถราประธานะนะซึ่งก็เป็นเรื่องราวของความสำคัญของจิตดวงสุดท้ายนะที่พระพิลา ลิทายกเนี่ยได้กล่าวนะว่าจิตสุดท้ายเนี่ยกำลังเป็นไปตนได้ถอนภพ หมดแล้วนะ ทรงร่างกายอันเป็นภพสุดท้ายในพุทธศาสนานะของพระปทุมุตตรพุทธเจ้านะก็อยู่ในหน้า สามร้อย สี่สิบแปด ซึ่งมีถ้อยคำว่าจิตดวงสุดท้ายของเรากำลังเป็นไป เราถอนภพขึ้นได้หมดแล้วเราทรงร่างกายอันเป็นภพสุดท้ายไว้ใน ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งจิตสุดท้ายนี่แหละเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญนะที่เราจะไปสู่ภพภูมิไหนนะไปสู่ในภพภูมิที่เป็นสุคติภูมิก็ต้องเป็นจุดที่อันสงบนะ สงบงดงามเบิกบานนะแต่ถ้าไปสู่ทุคติภูมิก็เป็นจิตที่ว้าวุ่นนะวิตกกังวล ห่วงใยอะไรต่างๆเลยนี้เป็นต้นเช่นเช่นเดียวกับการเดินทางในขณะที่เรามีชีวิตอยู่การไปในสถานที่แปลกใหม่นะอย่างวันนี้หลวงพี่ก็ หลังจากทำธุระให้ พระเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็มาทางเส้นทางของแม่สายเลาะขึ้นมาทางผาฮีผาหมีนะแล้วก็เห็นภูมิประเทศทางฝั่งพม่า ซึ่งอุดมไปด้วยป่าเขาที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์มากไม่มีแผ้วถางเลยมันเลยทำให้มีเมฆหมอกที่แบบสวยแม้แต่ดอยช้างเราก็ยังสู้ไม่ได้นะทั้งนั้นที่ความสูงเท่าๆกันความสูงภูมิประเทศลักษณะภูมิประเทศของดอยช้างอะสวยน่าจะสวยกว่าเพราะสูงกว่าแต่แต่พอดีว่ามันโดนแผ้วถางเป็นเลือกสวนไร่นาซะเยอะมันก็เลยเป็นแหว่งแหว่งว้าวๆแต่ว่าของฝั่งพม่าเนี่ยมันเป็นป่าเหมือนป่าดงดิบที่อุดมสมบูรณ์เพราะนั้นจึงมีเมฆลอยออกมาจากพื้นดินที่แบบว่าเอ่อไอฝนเนี่ยไอ ไอ ไอจากพื้นดินเนี่ยมันกระทบกับความเย็นนะมันก็เลยทำให้เป็นแบบ เป็นเมฆขึ้นมาที่มีความสวยงามนั้นไปการไปในสถานที่แปลกใหม่นะวันนี้ก็จริงๆก็เคยผ่านมาอยู่เส้นนี้นะเส้นนี้ก็มีความเข้มงวดในเรื่องของเอ่อความปลอดภัยที่จะว่ากลัว คนลักลอบเข้ามาในในประเทศไทยก็มีทหารเฝ้าอยู่เป็นจุดๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นการได้ไปในสถานที่แปลกใหม่นะมันก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ของชีวิตเหมือนกันทำให้ได้ ความทรงจำนะที่ เอ่อ ที่แบบว่ามันก็จะ ติดอยู่ในใจเดี๋ยวนี้มันมีความทรงจำที่เข้ามาช่วยได้คือเรื่องของ Facebook Facebook นี่จะทำให้เราแบบว่าบางทีเรา มันจะมีความทรงจำต่างๆบางทีแบบมันอะไรที่ประทับใจที่เราโพสต์ไว้เมื่อสองปีก่อนเนี่ย ก็ขึ้นมาโชว์ให้เราเห็นว่าเออเมื่อสองปีก่อนนี้นะเราโพสต์อะไรไว้แบบนี้นะจริงๆถ้าเราเนี่ยเราจำไม่ได้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นความทรงจำเนี่ยมันทั้งจำได้ด้วยตัวเองก็ดีจำได้ด้วยรูปถ่ายก็ดีหรือจำได้จากเอ่อทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยโอ้เป็นความดีงามที่สุดของชีวิตที่เราได้จดจำเพราะส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เราคนทั่วไปโพสต์ใน Facebook ก็จะโพสต์แต่สิ่งที่ดีๆของตัวอะไรต่างๆก็เลยมีการแซวกันนะว่าโอ้แหมโพสต์แต่สิ่งที่ดีนะสิ่งที่มืดๆนี่ไม่โพสต์เลยอะไรเงี้ยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น อนาคตชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเราพึงที่จะใช้ เวลาที่เหลือน้อยนิดนั้นเนี่ยนะให้มีประโยชน์ที่สุดนะเพราะนั้นวิชาชีวิตก็เหมือนกับวิชาเวลา นะทำไมถึงเหมือนกับวิชาเวลาเพราะ ชีวิตมันเหลือน้อยแล้วเวลาก็เหลือน้อยเช่นกันชีวิตมีคุณค่าเวลาก็มีคุณค่าอย่างมากเพราะเวลาที่เหลือนี้มันไม่มากมายเลยเพราะนั้นขอให้เรานั้นเนี่ยได้มีอารมณ์ที่เบิกบาน นะมี ความสุขความเบิกบานนะทั้งการอยู่กับตัวเองได้คนเดียวก็ดีนะเพราะนั้นบางทีคนบางคนก็แบบอยากจะอยู่คนเดียวแม้แต่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ก็ยังแบบอยากจะปลีกวิเวกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพื่อแบบอยู่กับใจตัวเองนะแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนมนุษย์บางทีแบบการอยู่คนเดียวแบบ เช่นคู่ชีวิตเสียชีวิตไปแล้วเหลืออยู่คนเดียวบางทีมันก็เกิดภาวะซึมเศร้าได้ในช่วงของ ของหน้าฝนเนี่ยแบบนั่งอยู่คนเดียวแล้วฝนตกมันก็เป็นลมเย็นๆเสียงฝนและเหงาว้าเหว นะแต่บางครั้ง การรับประทานอาหารในช่วงฝนตกเนี่ยมันก็คลาสสิกเช่นแบบรับประทานทุเรียนในช่วงที่ฝนกำลังตกเนี่ย ทุเรียนมันรู้สึกมันจะหวานมากกว่าปกตินิดหน่อยไหมไม่รู้นะประมาณเนี้ยนะมันก็ มีทั้งความ ความเศร้าแล้วก็ความสุข นะเพราะนั้นแต่ประการสำคัญก็คือว่าขอให้เรานั้นได้มีจิตใจที่ สงบมั่นคงในคราใดที่เกิดความเหงาความเหนื่อยล้านะก็ต้องพยายามที่จะขจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปเหมือนเปรียบเหมือนแบบเรารับประทานมะม่วงสุกเนี่ยหรือมะม่วงดิบมะม่วงมันดิบก็ตามบางทีมันจะมีบางหน้าบางส่วนเนี่ยที่มันเสียนะมันเสียเราเราก็ต้องปาดสิ่งที่มันเสียเนี่ยทิ้งไปนะหรือมะละกอก็ตามที่มันช้ำมันทานไม่ได้เราก็ต้องปาดสิ่งนั้นทิ้งไปแล้วก็ทานเฉพาะสิ่งที่มันทานได้แต่ถ้าก็อย่าไปทานที่มันอยู่ใกล้ๆ จุดที่เสียนะเพราะว่าเซลล์มันอาจจะเป็นพิษได้อาจจะ อาหารที่เป็นพิษได้นะเพราะนั้น ชีวิตที่มีความสุขก็คือชีวิตที่มีเป้าหมายชีวิตที่มีปิติมีความภาคภูมิใจมีความเบิกบานมีความ สุขสงบในจิตใจของเราได้นี่แหละคือสิ่งที่ดีงามที่สุดในในชีวิตของเรานะที่ถ้าหากว่าเราทำสิ่งที่ดีแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ว่าอนาคตนั้นเนี่ยมันต้อง มันต้องดีอย่างแน่นอนนะเพราะนั้นชีวิตที่มีความสุขก็จึงเป็นชีวิตที่มีเป้าหมายนะที่เราจะได้กระทำอย่างน้อยเป้าหมายนั้นมันก็เหมือนกับเป็นเอ่อเข็มทิศให้เราเดินทางไปจุดมุ่งหมายนั้นนะอย่างน้อยก็มีกำลังใจมีความศรัทธานะที่จะเดินทางไปให้ถึงจุดหมายนั้นด้วยพลังแห่งศรัทธาพลังแห่งความหมั่นเพียร นะ พลังแห่งสติแล้วก็พลังแห่งปัญญานะใน พละห้าอินทรีย์ห้าเหล่านี้เป็นต้น นะหรือความเข้าใจถึงความเป็นจริงของชีวิตในเรื่องของความเห็นชอบในสัมมาทิฏฐิต่างๆเหล่านี้เป็นต้นที่จะเข้าใจถึง ห่วงของอารมณ์ต่างๆซึ่งมันมีได้ทั้งความสุขและความทุกข์นะมีได้ทั้งผิดหวังสมหวังอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นในคราใดที่เกิดความเหงาความเหนื่อยล้านะเราก็ต้องเอ่อมีอาหารใจนะที่จะจะได้แบบ มีความ เป็นอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนได้เหมือนอย่างใน เอ เอกันชลิกะเถราประธานะที่พระเอกันชลิกะเถระกล่าวถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคนั้นคือพระวิปัสสีพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงฝึกผู้ที่ยังไม่ได้รับการฝึก นะเมื่อได้รับการฝึกแล้วมันจะได้มีใจที่โสมนัส ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของการเผากิเลสนะการทำสิ่งที่ดีนะของเอ่อ พระพระกุละเถระนะในสมัยยุคของพระอโนมัทสีพุทธเจ้าเนี่ยนะที่ว่าในกัปอันประมาณไม่ได้แต่ในภัทรกัปนี้ที่เราได้ทำกรรมอันใดกรรมใดไว้เราได้เผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพหมดแล้วอาสวะทั้งปวงสิ้นไปหมดแล้วนะเราได้เข้าไป มาสู่สำนักของพระศาสดาคือพระอโนมัทสีพุทธเจ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นการมาดีแล้วหนอเหล่านี้เป็นต้น นะหรือในเรื่องราวของการถอนภพนะของพระ พิลาลิ ทายกะเถระนะใน พิลาลิทายกะเถราประธานะนะในยุคของสมัยของพระปทุมุตตะพุทธเจ้าที่ว่าจิตดวงสุดท้ายนั้นเนี่ยเราได้ ถอนแล้วเพราะจิตดวงสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นจิตที่มีความ สำคัญเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น การมีแรงจูงใจที่ดีการมีเป้าหมายที่ดีนะ ความเข้าใจในโลกธรรมแปดนะมีสุขก็มีทุกข์ความไม่เที่ยงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเหมือนอย่างที่เมื่อกี้หลวงพี่พูดถึง Facebook อ่ะอย่างหลวงพี่ถ้าหลวงพี่โพสต์ไว้ ในวันนี้แล้วอีกสองอีกสามปีนะเอ่อ Facebook เด้งขึ้นมาให้ดูเนี่ยหน้ามันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะหน้ามันก็จะเหี่ยวกว่านี้นะมันก็จะเหี่ยวมันก็จะไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมนี่คือความเป็นอนิจจังนะในกฎไตรลักษณ์ความเป็นเอ่ออนิจจังทุกขังอนัตตาเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นบางทีเอ่อความนึกถึงความทรงจำดีๆในอดีตก็ตามนะความมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนฝูงนะเอ่อ อารมณ์ที่มีความเบิกบานต่างๆเหล่านี้เป็นต้นจิตใจที่สงบมั่นคงนะมีชีวิตที่มีเป้าหมายนะก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุด ในชีวิตได้ซึ่งสิ่งที่ดีงามที่สุดในชีวิตนอกเหนือจากการ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเนี่ยก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นความเป็นผู้มีน้ำใจความมีเมตตากรุณานะการประกอบอาชีพที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์เหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นถ้อยคำในเรื่องราวที่ สรรเสริญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคของพระวิปัสสีพุทธเจ้าเรื่องที่ว่าได้ทรงฝึกผู้ที่ยังไม่ ยังไม่ได้ฝึกนะก็ การฝึกตนเนี่ยก็ต้องพยายามอยู่ล่ำไปต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยหรือการเพียรเผากิเลสนะการเอ่อเห็นถึงความสำคัญของจิตสุดท้ายของพระ พิลาลิทายกะเถระในพิลาลิ ทายกะเถราประธานะในยุคของพระปทุมุตตระพุทธเจ้าเหล่านี้เป็นต้น ชีวิตเราทุกคนปรารถนาซึ่งความสุขทั้งนั่งลุกให้สบาย ย่อมดียิ่ง ความสุขเป็นแรงจูงใจ ของทุกการกระทำเช่นนั้นจริงพึงใช้รูปแบบชีวิตที่งดงาม เห็นคุณค่าสำคัญของชีวิต มีการงานที่เป็นมิตรมีแก่นสารมีเพื่อนที่ดีอย่างยาวนาน มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้จุนเจือมีสภาวะความรู้สึก ที่เบิกบานเข้าใจถึงจิตใจ กาลนานย่อมดียิ่งเสถียรภาพในชีวิตย่อมดีประเสริฐจริง เพิ่มความใส่ใจย่อมดียิ่ง และงดงามสรรหาวิธีดีที่สุดเพื่อให้เกิดความสุขมหาศาลมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน มีอนาคต ที่เบิกบาน วิชาชีวิต กับวิชาเวลานั้น ก็เป็นสิ่งคล้ายๆกันเช่นนี้หนาที่เราพึงบริหารตนบริหารเวลาบางครั้ง ปลีกวิเวกบ้างนาย่อมดีพันมีจิตใจสงบมั่นคงยิ่ง มีชีวิตที่ปิติดีหนักหนามีความภาคภูมิใจในวิญญาเบิกบาน สุขสงบ ย่อมนำพา สิ่งดีงามขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่เจ็ดสิบเอ็ดในเรื่องราวของ เอกันชลิกะเถราประธานะในเรื่องราวของภักกุละเถราประธานะ ในเรื่องราวของพิลาลิทายกะเถราประธานะ ในยุคของพระวิปัสสีพุทธเจ้าพระอโนมัทสีพุทธเจ้าพระปทุมุตตะพุทธเจ้าขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องท่านท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสมเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายของหลวงพี่ทั้งของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายที่ พระธาตุดอยตุงแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้นี่คือความงดงามของพระเจดีย์คู่นะที่พระธาตุดอยตุงอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียง